สวัสดีครับหมอรุจครับผมวันนี้หมอมีเวทแนะนําการดูแลผิวด้วยเวชสัมภหรือสกินแคร์สําหรับคนที่มีปัญหาขนคุดนะครับผมหรืออีกอันนึงคือภาวะที่เป็นไรเค้นอเมอรอยโดซัสนะหรือว่าไรเค้นอเมอรอยโดซิตนะครับขนคุดหลายคนคงรู้อยู่แล้วนะครับเป็นตุ่มๆต,ตามแขนตามขานะครับตามขมข้นไรเค้นอเมอรอยโดซัสเนี่ยจะเป็นลักษณะคืออจะเป็นผื่นปื้นหนานะครับแล้วจะเป็นจุดๆเรียงกันด้วย ปกติเนี่ยถ้าเป็นเยอะหมอแนะนำปรึกษาแพทย์นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นไม่เยอะนะครับโดยเฉพาะขนคุดเนี่ยหมอแนะนําผลิตภัณฑ์เวชสัพพางสกินแคร์สำหรับดูแลเพราะว่าเนี่ยนะครับขนคุดโดยจะแบ่งเป็น2ส,ส่วนคือ1ทําความสะอาดนะครับ2คือตัวบํารุงผิวนะครับเดี๋ยวหมอจะมาแนะนําแต่ละตัวนะครับก่อนอื่นหมอไม่มีคอนฟ lict ของอินเทอร์เเอทอะทั้งสิ้นนะครับอันนี้เป็นแนวทางเพื่อดูแลผิวนะครับผมอย่างแรกเลยการดูแลผิวนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ครีเซอร์เนี่ยหมอไม่ได้ไม่ได้แนะนำว่าขอส่วนอันที่อ่อ,อนโยนนะครับผมไม่ได้แบบใส่ที่แบบพวกฆ่าเชื้อแบคทีเรียอะไรเยอะอย่างเนี้ยนะครับยากน้ำบุญเยอะนะครับช่วงถ้าผิวแห้งมากเนี่ยตอนเช้าอะ่ะอาจจะไม่ต้องฟอกแขนขาเลยฟอกเฉพาะรักแร้ขานีก,ก็พอนะครับแต่ถ้าเกิดผิวไม่ได้แห้งมากนะครับตัว คลีนซิ่งที่หมอแนะนำนะครับจะเป็น2ตัว2ตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็นของยูซอรินบรอดเนสโซลูชันคลี n ซิ่งเจลนะครับปกติจะทั้ง2ตัวนี้จะใช้ล้างหน้าแต่ว่าถ้าเกิดคนที่มีปัญหาคนคุดหรือว่าอะไรที่ไม่รอยเนี่ยอาจจะมาใช้ตัวนี้ได้นะครับแต่อย่าให้แห้งเกินไปนะครับจุดเด่นของเขาคือทั้งคู่เนี่ยจะมีคือ BHA หรือว่า s าลิ c y ลิกแอซิทั้งคู่นะครับ ซึ่งซาลิซหลิกก็จะช่วยผัดเซลล์ผิวนะครับแล้วก็จะมีพวกตัวมอเตอร์ไซเซอร์ต่างๆตัวเนี่ยก็จะมีพวกไฟตัวเซรโกซีอะไรต่างๆด้วยนะครับอันนี้ก็จะมีเซรามาฮใช่ไหมครับอันนี้ก็จะช่วยระดับหนึ่งนะสำหรับครีนซิ่งจริงๆหมอจะไม่ได้เน้นมากนะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดใช้แบบอ่อนโยนสบู่เด็กหรือว่าก็ครีมแบบน้ำอะไรทั่วไปก็ได้แต่ถ้าเกิดต้องการให้มีผลัดเซลล์ผิวบ้างนะครับก็ใช้2ตัวนี้ได้จะช่วยช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับผม ครับผมสรุเสร็จของเรื่องของกระทบำความสะอาดนะครับคลีนซิ i n ไปแล้วแต่จริงจร,งจ,ร,งจ,รงจุดที่หมอเน้นกว่านะครับผมคือเรื่องของการบำรุงผิวนะครับโดยเฉพาะคนที่มีภาวะผิวแห้งมากและเี่ทนืไม้ลอยหรือว่าเป็นขนคุดเนี่ยนะครับที่สำคัญคือ ย้ำอีกรอบอย่าน้ำอุ่นเยอะนะครับผมรีบอาบน้ำนะครับห้ามขัดห้ามถูห้ามสครับนะครับยิ่งสครับเองเนี่ยจะยิ่งเห่ได้ที่สำคัญคือภายใน3นาทีหลังอาบน้ำเสร็จเนี่ยหมอจะแนะนำให้รีบยทามออยเซอร์เลยมอยเซอร์อ่ายิ่งถ้ามีฤทธิ์เขาเรียกว่าเคลาโตลติกคือผลัสเซลล์ผิวอ่นอ,อนๆเนี่ยจะยิ่งช่วยได้นะครับผมอ่าตัวที่หมอแนะนานะครับผม อย่างแรกเลยนะครับอ่าอันนี้เป็นตัวที่บางทีต้องซื้อที่ร้านขายยานะครับหรือว่าตามโรงพยาบาลก็จะมีคือนี่จะเป็นอ่าเป็นยูเรียครีม10%นะครับ10%ยูเรียครีมเนี่ยอ่าเป็นเหมือนอ่ามีทั้งลิปมอยเจอร์ไรซิ่งคือเป็นตัวฮิวแม็กแทนคือดึงความชื้นจากผิวของเรานะครับผมดังนั้นเนี่ยก่อนก่อนจะทาเดี๋ยวหมอจะ เช็คคือแบบรมน้ำนิดนึงให้ผิวตัวแบบหมยเดี๋ยวเพิ่งเช็ดตัวจนมันแห้งนะครับผมแล้วก็ทาตัวนี้จะช่วยมีนอกจากลิปฮิวแม็กแทนแล้วซึ่งเป็นลิปโมเจอร์ไรซิ่งเอฟเฟกต์แล้วเนี่ย mm hmm. ก็จะมีลิปของเ,ออ mm hmm. เคลาตโตไล,ลติกด้วยจะมีการผัดเซลล์ผิวได้นะครับอ,อ,อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าบางคนใช้แล้วจะรู้สึกยิบยิบนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีสติงกิ้งเอฟเฟกได้อาจจะรู้สึกคันๆจิบๆแสบๆอันนี้น่ครับอาจจะต้องใช้ผสมกับมาดโลชั่นอื่นๆหรือว่าแช่ตู้เย็นไว้ก่อนแล้วก็ค่อยเอามาทาก็จะลดอาการสติงกิ้งเอฟเฟกนี้ได้นะครับตัวที่2ที่หมอแนะนําก็คือตัวนี้นะครับผมเป็นของยูซอรินคอมพลีทลิแพร์นะครับทําไมหมอแนะนําตัวนี้เพราะว่าเขาจะมีส่วนประกอบคือ 5%ยูเรียใช่ไหมครับผม5%ยูเรียเนี่ยจะเป็นความเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างเซฟแล้วก็ช่วยผัดเซลล์ผิวได้ด้วยช่วยบำรุงผิวฮวแมตตนนะครับดึงความชุ่มชื้นบวกกับมีเซรามัยนะครับแล้วมีเรื่องของเซรามัยเราก็รู้อยู่แล้วเนาะตัวเป็นตัวสําคัญในเอเนของผิวนะครับแล้วก็เอาพัฟควอรินเทคโนโลยีเกี่ยวกับความแห้งช่วยเรื่องความแห้งแล้วก็มีฝัดเซลล์ผิวอ่อนๆด้วยนะครับผม ก็อันนี้ตัวนี้เนะี่ยทาหลักอับน้ำนะครับถ้าใครที่รู้สึกว่าผิวแบบเป็นผิวรู้สึกเหนือะหนะเนี่ยอาจจะทาเฉพาะตอนก่อนนอนก็ได้นะครับตอนเช้าบางทีเราไปไปเจอทางานอะไรเนี้ยนะครับถ้าไม่ไหวก็ตัวตัวนี้ก็ได้นะครับผมแต่ตัวนี้จริงๆแล้วเนื้อค่อนข้างค่อนข้างไม่ได้ไม่ได้เหนียวเหนื่อนะนะครับผมอีกตัวหนึง่งซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่มีเป็น หลายคนรู้จักอยูล่ละเซซรวีนะครับผมก็จะมีทั้งครีมแล้วก็โลชั่นนะครับก็จะมีตัวเซโรมานะครับกับไวตัวริซิ่งเอฟเฟกอื่นๆตัวนี้เนี่ยถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยตัวนี้อาจจะดูด,ดูดูดีดูดีกว่าเพราะว่ามียูเรียใช่ไหมครับจะเป็นผัดเซล์ผิวด้วยแต่ตัวนี้เนี่ยจะไม่มียูเรียแต่ที่ต่างประเทศเนี่ยจะมีเซ r รวี SA ซึ่งเป็นครีมแล้วมีซาลิซิลิกแอซิดนะครับผมอันนี้ก็เป็นออปชันเนาะส่วนอีกตัวหนึ่งซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นที่มีทั้งยูเรียซาลิซิลิกแล้วก็ลัคติกแอซิดนะครับแล้วก็บำรุงด้วยตัวนี้ก็เป็นลองลองลองดูนะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่พัฒนาขึ้นมานะครับผมก็โดยสรุปนะครับผมการดูแลรักษา ภาวะาผิวแห้งหรือว่ามีขนคุดหรือว่าอะไรเค่ไม่ลอยเนี่ยหอยากน้าอ,อุ่นเยอะ2รีบอาบน้ำรเร็วนะครับตอนเช้าไม่ต้องใช้สบู่ก็ได้อตัวนี้น่หมอไม่ได้เน้นมากแต่ถ้าใครที่อยากผัดเซลล์ผิวบ้านอาจจะใช้ทีละสองครั้งต่อสัปดาห์นะครับผมส่วนที่สําคัญคือบํารุง,งผิวตัวนี้นะครับผมอาจจะใช้เป็นยูเรียนะครับผมตั้งแต่ 5- ้าถึงสิแต่ยีอเนี่ยอาจจะมากไปนะครับอาจจะมีอาการะระคายเคืองได้นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นตัวนี้คอมเพลตรีแพร์นะครับหรือเป็นพวกเซราวีหรือว่าเป็นพวกครีมที่สําหรับดูแลขนคุดโดยตรงนะครับผมถ้าใครเป็นเยอะไม่หายนะครับผมอาจจะต้องแนะนําปรึกษาแพทย์นะคะผมหากใครมีข้อสงสัยปรึกษาได้ที่ Facebook หมอรุชชวนคุยครับ